สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุย มาแล้วค่ะหัวหารนะคะหนึ่งสิบล้อนะคะทุกคน นี่ เพราะว่าหัวอาหาร หมดแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาจากวัดนะคะมาเปิดน้ำหน่อย เปิดน้ำให้วัวขุนกันค่ะ ช่างนกก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราโทรเรียก คนมาช่วยนะคะก็คือบ่าววุฒิ แล้วก็เสียจอดนะคะ ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะลงตรงไหนก็รอ ช่างนกหาที่ลงก่อนนะคะ ตอนนี้เดินไปไกลไม่ได้ค่ะเพราะว่า ต้อง เปิดน้ำนะคะ ไปค่ะไปเคลียร์พื้นที่นะคะลงหัวอาหารกัน อันนี้ก็จะอันเก่าขึ้นข้างบนนะคะ ส่วนอันใหม่ก็จะเอาไว้ข้างล่าง เอาเสื้อ
แปดสิบ
เท่าไหร่
แปดสิบตอน มันเหลือเยอะไหม
เอาอันใหม่ขึ้นข้างบนก็ได้ตัว
คนอะไรยกนี้ออกมายกใหม่ใส่
เดี๋ยวต้องไปช่วยช่างยก เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะ พี พี เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ก่อน ร้อนมันฝนจะตกเลย โอ้ ลงเสร็จแล้วนะคะหัวอาหารของเราดูบัวเลื่อนเลียแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของ เสียนกนะคะ ย่างจ้ะ จักแล้ว ต่อไปก็จะไปลงของพ่อนะคะนี่ก็ ช่างเฮงก็ลงครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ มีช่างเฮง อันนี้ก็มีวาวบุตรด้วยนะคะ พ่อเสียเนกเสียนกนะคะนี่ก็เรา ดูสะบักสะบอมมากเลยค่ะทุกคน คือหนักมากนะคะกระสอบละสามสิบกิโล ไม่ใช่น้อยๆค่ะ
ได้เยอะมาก
อย่าง
มึงจังดอก
นี่
เพื่อให้น้อย
ไปแล้วค่ะ
ตาดู ตามันยับเยอะ นี่เราเป็นคนโคเผย
ห้ามเบ่งแห้งเดี๋ยวออกทางตูดมันพ่อของเอ้ย ตดอยู่สามเทีย เบ่งปุ๊บเอะเบ่งยกขึ้นเอะมาสั่น สงสัยไปกินโรงทานหลายๆของพ่อก็สองร้อยยี่สิบกระสอบนะทุกคน ตอนนี้งวดนี้แบ่งกันเยอะนะคะแบ่งกันหลายคนนะ ย่างนะแน่
เรอ
ฮะ
เรอเลี้ยงจอนที่นับเลย
คือว่าสิ ยีกี่หอดซึ่งหมู
จักบาท
นี่บ่มม อันนี้ของใคร อันนี้เราต้องถอยหลังเข้าใช่ไหมพี่น้อง
จับดำก่อน
อ๋อตั้งลำก่อนแล้วต้องไปตั้ม
เรื่องนานรถจัง
เดี๋ยวไปยิงกระต่ายอยู่
ไรก็ครับ
อืม มอแมนพี่อี
เฮ้ยปักเสียนไปใส่
บักเสียไปอยู่คอกน้อยแล้ว
โอ้ว่าแต่ของผู้ใด
ของคอยของคอยอุ้ย เอาไปใส่นี่
เกือบได้แล้วว่าหันว่าหันเกือบได้แล้ว
สองหกค่อยสองหกย่างย่างย่างแล้วอีก
เศร้าเศร้าสามบ่ได้บ่เศร้าบุญเนี่ย
บาบอกง่ายเทศสาม
เก้า แม่มัน
สักประมาณสามสิบสี่พ่อขายอยู่
แม่มันอยู่คือเก่าแล้วบ่
อืมมันพี่ก็เก่า พี่คือเจะคล้าของมันนี่ล่ะ
สนกัน พอเราอ้วนปานนั้นนวดจอยมั้งจอยเลย
เอ้า หัวมันบ่กินเนาะ
กินอาหารบ่หรือว่าจังได
ขายอยากขาย
อยากขายอยากขายซื้อแน่สามสิบ
สองสามยังวะ
สามสิบอุ้ยเจ้าอย่าว่าบาปขอหลาย
สองสามผมมือ
สามสิบสามสิบ เจ้าซื้อสองสามขอยไปขายสองหกอยู่ตลาดสิบ่ดีก็บอก <laughs> อ้าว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 เฮ็ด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 ไปไปไปอู้ อู้อู้ อู้อู้
นะช่วยอะไรที่เงิน
<laughs>
ช่วย บาทเงิน นี่อยากกู้ชมวลมาติงทางกูบาทคืน บาทเอ้ย
อันนี้ก็มาลงของพ่อ
กะลา ติ้ง
ที่สองนะอันที่สอง
ติ้งมาปีแต่กระโดนเด้ง อยู่ให้หนูไว้
วิข้าวใบตายอีกแล้ว
กะลาแต่ติ้งมาคุณกับ
ข้าวมันมันอันนี้อิ่มมันปุ๋ยมันหลายพี่น้อง
กูคืออ่ะกูได้มาตำ
ใบมันใต้แม่จะเห็นบ่นั่นไอ้ที่ก้มๆอยู่นั่นน่ะ
กูน่ะมีบะจึงหน่วย นี่เราเนี่ย
จะบอกหว่านปุ๋ยไปเนี่ยโอ้โหอย่างเขียวเลย
โมนู ไปเกิดยังไงเนี่ย เว้ยใบตัวเดียว
ลงของพ่อต่อนะคะทุกคน
ก็ไปที่เราไปเกินไปเกินเลย ตุยเวีย ชื่นบ่นไม้กาเขีย
เราซื้อไปอยู่บนนี้ผม
ไม่ซื้อหน่อย
ซื้อไหม
มาเบา เป๊ะเลยหนุ่ม
อ้าวกลาง หนังกลางแปลงกลาง กระดาษรู้สึกว่าพักหลังนี่จะเป็นความต้องการของตลาด
กระจกไหม
ฮะ
สนใจเปลี่ยนกระจกไหม
ผมมองไม่เห็นแล้ว
นั่นแหละเคยได้ลังมาอีกเยอะนะ กระจกสองบานนี้ลัง
โอ้โอ้
บานเลย
แล้วกระจกเราจะเอาไว้ตรงนั้นมีคนซื้อไหมกระจกแตกอ่ะ
นี่แหละเสื้อไปออกกำลังกายแน่ พุทธทอดเขา
ไผ
ก็จ่อยนา จ่อย
ดูทุกคน
ติ๊ก
เปื้อน
ฮะ โอ้ยลูกบิ๊กเรือทุบบัว
หืม
ขาวทุบรู้มาสะสอน
<laughs> ดูพี่นกไอ้ไอ้นั่นมันมันกลัวคนเดินดูอ่ะข้างหลังพี่มาเลียพี่แล้ว <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง
หรืออ่าน
มันอ่านหนังสือ
ใช่
ปูเลย มืออีพอเป็นยังคือบวม
คือเฮิมเตาเฮิมเตาเนี่ยจับอันนี้จับ
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสวัสดี ขอตัวไป
คันคันเหมือนเป็นลมพิษ
แบก
พี่ก็ก็ลมพิษเจ็บปะโบ
หัวอาหารซอยพอกันนะคะเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ